ดีค่ะวันนี้นะคะรถ NQR 175 แรงนะคะ 6 ล้อกลางเล็กนะคะ ตัวยาวนะคะอยู่ที่ 5.6 เมตรนะคะ เว้นเครนนะคะ อยู่ที่ 80 เส้นนะคะ ก็จะเหลือกระบะที่ 4.8 เมตร 47 ถึง 47.8 เมตรนะคะ ตัวนี้นะคะ ก็ลูกค้านะคะมาไกลเลยนะคะ จากคุณคงเทพจังหวัดสุรินทร์เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ยาง 825 นะคะ น็อต 6 ตัวนะคะ ก็ขับกำลังพอดีเลยเป็น 6 ล้อกลางเล็กนะคะ ติดเครน 3 ตัน 3 ท่อนนะคะ ตะขอพับนะคะทาดาโน่นะคะ สีนี้คือทาดาโน่ลูกค้าสามารถเลือกทำสีได้นะคะ เป็นเครนเก่านอกญี่ปุ่นนะคะ เลือกทำสีเอาสีดำสีแดง สีเขียวสีอะไรเราทำได้หมดนะคะ นี่คือลูกค้าเอาสีมาตรฐานที่มันมีอยู่แล้วนะคะ ตะขอพับนะคะ 3 ตัน 3 ท่อนนะคะ ตัวนี้ นี่ก็เป็นตะขากลมนี่ขาช้างคู่หน้านะคะ แล้วก็กระบะนะคะแผงทึบประมาณ 50 เส้นนะคะ เปิด 3 ด้าน 2 ตอนนี่ค่ะ ดูตรงนี้เลยนะคะสวยงามมากนะคะกระบะยาว แล้วก็พร้อมส่งมอบลูกค้าที่จังหวัดสุรินทร์เลยนะคะ ลูกค้ามาไกลมาก แต่เราก็ยินดีให้บริการนะคะ ลูกค้านะคะส่งมอบลูกค้าที่จังหวัดสุรินทร์เลยนะคะ พร้อมจดทะเบียนให้เรียบร้อยที่ขนส่งจังหวัดสุรินทร์นะคะ สวยงามนะคะ ลูกค้าไปใช้รับเหมาก่อสร้างนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อตู่อีซูซุเงียบหัวเพชรเกษม108ได้นะคะ ในเฟซในไลน์นะคะ ทักมาได้เลยที่เบอร์โทร 093-579-2523 นะคะ หรือ ID Line TU นะคะ Isuzu นะคะ TUISUZU นะคะ ตู่อีซูนะคะ ทักมาไลน์มาได้เลยนะคะ พร้อมให้คำแนะนำและคำปรึกษาอย่างดีนะคะ สามารถเอาไปใช้ในธุรกิจของลูกค้าได้เลยนะคะ สนใจก็ทักตู่มาได้ 24 ชั่วโมงเลยนะคะ ยินดีให้บริการนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ กับเดี๋ยวมาอีกก็คือเป็นรถ 6 ล้อนะคะ ติดเครน 6 ล้อใหญ่เลยเครน 5 ตัน เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ